เรื่องของ RSI RSI นะครับเป็นตัววัด โมเมนตัมว่าตอนนั้นเนี่ย สภาพตลาดเนี่ยอยู่ในสภาวะไหน ตรงนี้ก็จะเป็นเส้น 70 นะครับ ตรงนี้เป็นเส้น 30 จากทฤษฎีของเขาก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่มันอยู่โซนบนเนี่ยแปลว่ามันเตรียมตัวลงแล้วนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในสภาวะที่แรงซื้อมากเกินไปนะครับ หรือ overbought นั่นเองนะครับ ก็สังเกตว่าเขาก็จะแรงซื้อมากไปครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 แล้วเขาถึงจะลงได้นะครับ แสดงว่าอันเนี้ยมันก็ใช้ได้แต่ว่า4 ครั้งเลยอ่ะแล้วเราจะเข้า sell จากตรงไหนนะก็ต้องดูสิ่งที่เรียนรู้มาก่อนอันนี้ประกอบครับ แนวรับแนวต้านเรื่อง EMA เรื่องอะไรก็เอามาประกอบกันเพื่อเป็นจุด confirm ในการเข้าเทรดนะครับ แล้วก็เนี่ยพอเขาอยู่ในจุดที่ตรงนี้เป็นตัวอย่างอยู่พออยู่ข้างล่างปุ๊บก็จะเป็นสภาวะแรงขายมากไปเตรียมตัวจะขึ้นนะครับ ก็ขึ้นแบบขึ้นดีไหมวะขึ้นแบบขึ้นดีไหมขึ้นเถอะอะไรเงี้ยครับแล้วพอจุดนี้เนี่ย จุดที่1นะครับ จุดที่1ก็คือตรงนี้เห็นไหมว่าเขาขึ้นไปนิดนึงเขาลงต่อ จุดที่2คือตรงนี้ก็ขึ้นแล้วก็ลงต่อ ยังไม่ขึ้นจริง จุดที่3คือตรงนี้สุดท้ายก็ขึ้นจริงนะครับ วิธีนี้ถ้าเกิดจะเอามาเทรดเนี่ยอาจจะต้องเตรียมกระสุนเยอะๆนะครับ แล้วก็วางแผนเทรดอย่างรัดกุม อาจจะใช้ตัวประกอบอื่นเข้ามาด้วยก็ได้นะครับ ก็จบเรื่อง RSI นะครับ ถ้าเกิดไม่เข้าใจก็สอบถามได้เลยนะครับ ยินดีตอบถ้ารู้ตอบให้หมดเลยนะฮะ ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของ MACD นะครับ MACD เนี่ยก็เวลาเปิดมามันก็จะมีเส้นให้นะครับ เส้น histogram มาวิธีการใช้งานนะครับ ก็คือเราเนี่ยจะดูว่า 1 เงื่อนไขเราคือข้อ 1 เลยก็คือถ้าเราจะ buy นะครับ ตรงนี้ต้องอยู่ด้านบนเหนือน้ำอันนี้เป็นน้ำแล้วกันนะ นี่เป็นน้ำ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 สองนะครับ2เส้นตัดขึ้นนะครับ คลื่นเหนือศูนย์ก็คือเส้นนี้ตัดขึ้นนะครับ แบบตัดอ้าค้างกันอยู่เลย แล้วก็ตรงนี้อยู่ข้างบน แปลว่าซื้อได้นะครับ ก็นี่ก็ขึ้นมานะครับ คือวิธีการปิดออเดอร์เนี่ยอยู่ที่เราว่าเราตั้ง TPSL นะครับ หรือเราจะรอให้เส้นตัดลงแล้วค่อยปิดออเดอร์ตรงนี้ก็ได้ครับ ไม่ซีเรียสลองดูว่าชอบตรงไหน แต่เห็นไหมว่าพอเส้นตัดลงแล้วมันอยู่ใต้ศูนย์ ตรงนี้ก็จะเป็นขา sell ทันที นี่คือลักษณะการทำงานของ MACD นะครับ ใช้เครื่องมืออื่นด้วยก็ได้ เช่น RSI อะไรก็ตามนะครับ ก็จะช่วยประกอบการตัดสินใจที่แม่นยำยิ่งขึ้นประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ คือมันใช้ได้ แต่ว่าเราอาจจะต้องลองเงื่อนไขให้มันเยอะขึ้นหน่อยนะครับ confirm หลายชั้นหน่อย MACD หรือ MACD ก็สำหรับผมมีแค่นี้นะครับ เราเป็น channel เรียนรู้ฟรีอยู่แล้วครับ อยากให้ทุกคนเอาตัวรอดในตลาด forex ต่อมานะครับ Price Action ก็คือ รูปแบบราคาของแท่งเทียนนั่นเองนะครับว่า แท่งเทียนเนี่ยมันบอกแรงซื้อและแรงขายนะครับ ตรงนี้เช่นแท่งนี้คือแท่งเปิดนะครับ เป็นแท่งเปิดนะครับ แล้วก็ตลอดแท่งเนี่ยมีแรงซื้อมาถึงตรงนี้เลยนะครับ แต่สุดท้ายตอนจะจบแท่งเขามาปิดที่ตรงนี้ price action นะครับก็คือการกระทำของราคา คือรูปแบบที่มีสัญญาณบ่งชี้ชัดๆว่าตลาดจะเลือกทิศทางไหนนั่นเอง อย่างเช่นในรูปนะครับ ก็จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยเป็นรูปของ pin bar นะ pin bar คือคล้ายๆกับเข็มหมุดนะครับ จะเป็นรูปเข็มหมุดที่หงายขึ้นหรือหงายลงนะครับ หงายลงเราก็มองทิศทางว่าจะลงหงายขึ้นจะมองทิศทางว่าจะขึ้นครับ ดูตัวอย่างก็คือ ตรงนี้ เขาหันหัวลงใช่ไหมครับ เป็นมันก็ลงให้นะครับ แล้วก็ ชุดนี้เป็นสีแดงนะครับ แต่ว่าหันหัวขึ้นเห็นไหมเอ่ย จุดนี้นะ หันหัวขึ้นนะครับ ก็ บ่งบอกแนวโน้มว่าจะขึ้นนะครับ ก็ขึ้นนะครับ ตรงนี้ นะครับ เป็นสีเขียวก็จริง แต่ว่าเป็นหมุดหัวลงนะครับ เป็นหมุดหัวลงเนี่ยเห็นไหมนะครับเห็นไหมเป็นหมุดหัวลงนะครับ มันก็จะ บ่งบอกว่า โมเมนตัมอาจจะลงแล้วก็ลงจริงนะครับ นี่คือ ลักษณะของ price action นะครับเนี่ยอันนี้เป็นหมุดเขียวนะครับ เขียวหัวขึ้นก็คือตรงกับรูปนี้เนาะก็บ่งบอกว่าจะขึ้นแล้วก็ขึ้นนะครับ คือแค่นี้เลยนะครับ อย่าหาความยากให้มันมากกว่านี้ ก็ต้องดูหลายอย่างนะ ไม่ใช่ดูปุ๊บอุ้ยซัดปั๊วปั๊วปั๊วก็ไม่ได้นะต้องมีแบบ การยับยั้งชั่งใจหน่อย ที่มันดูง่ายเพราะว่าหารูปที่มัน <laughs> มีคำตอบไม่ชัดเจน มีตั้งหลายครั้งที่ไม่สำเร็จนี่เห็นไหมหมุดหัวขึ้นนะครับ แต่ว่าราคาไม่ขึ้น นะครับ อันนี้ก็หมุดหัวขึ้น แต่ราคาขึ้นโอเค คือ เนี่ยอันนี้เป็นแท่งคู่ pin bar แท่งคู่เลยเห็นไหม เป็นแท่งคู่เลยนะครับเป็นแท่งคู่เลยนี่แล้วก็ลงก็ลงได้ไม่เยอะคือมันก็ยังแบบมันก็เอามาเป็น factor หลักที่เห็นปุ๊บเข้าปั้วก็ไม่ได้นะต้องแบบค่อยๆดูนะครับค่อยๆดูแต่ก็ถือว่ามีนัยสำคัญเนาะต่อมาจะเป็นเรื่องของ engulfing นะครับอันนี้ผมชอบมากเทคนิคนี้ engulfing ก็คือถ้าแท่งแดงกลืนกิน ก็จะเป็นขาลงนั่นคือตามหนังสือตำรับตำรานะครับที่เรียนกันมาสำหรับผมก็จะมองเพียงว่าแค่นี้เลย ไม่ต้องไปมองอะไรเยอะนะครับขวาชนะซ้ายคือจบทุกกรณี จริงไหมนะครับมาดูกันเดี๋ยวดูผมขออนุญาต ขยายรูปนิดนึงนะโอเค โอเคในนี้นะครับจะมีทั้งตัวอย่างที่สำเร็จและไม่สำเร็จให้นะครับ อย่างเช่นชุดนี้นะครับ ชุดนี้ก็จะเห็นได้ว่าแท่งขวาชนะแท่งซ้ายนะครับ แต่ว่าโมเมนตัมเนี่ยบอกว่ากราฟจะลงนะ เพราะขวาชนะซ้ายแต่ว่า เอาเข้าจริงก็ตาย ไม่ขึ้นต่อนะครับ ก็จะแพ้ครั้งที่1นะครับ L1 นะครับคือแพ้ครั้งที่1โอเค ต่อมาเราเจอขวาชนะซ้ายอย่างแล้ว แท่งนี้นะครับ เรา buy เข้าไป ครับ เรา win เลยเพราะว่าเราใช้สูตรนี้แล้วเข้าเป้านะครับ win 1ต่อมานี่ก็ถือว่าเป็น engulfing อีกรูปแบบหนึ่งนะ เพราะว่า แท่งขวาชนะซ้ายแล้วก็ชนะแท่งนู้นด้วยเผื่อแบบชนะแบบเหลือเฟือนะครับ ก็ เข้า buy นะครับ เข้า buy ก็ win 2ต่อมานะครับ ก็นี่เห็นไหม ขวาชนะซ้ายนี่คือ ตรงนี้เนี่ยเป็นหลักการของการรวมแท่งนะ ก็คือ 2 แท่งรวมกันแล้วก็ ชนะได้นะครับ แล้วก็ sell นะครับ sell ก็ win 3ต่อมาเจอแท่งนี้อีก ขวาชนะซ้าย ดื้อๆแล้วก็ sell ก็ win 4นะครับ ตรงนี้จะนับก็ได้นะ ถ้าเล่นสั้นก็รอดเล่นยาวก็ อาจจะโดน SL ได้นะครับอ่ะตีว่าแพ้แล้วกัน ตรงนี้ L แต่ว่าเข้าแท่งนี้ก็ L แพ้แท่งที่2แท่งนี้นะครับ เห็นไหมว่าขวาชนะซ้าย สุดท้ายเขาก็ลงมาก็ ไม่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ขึ้นไปตามทิศทาง อันนี้คือการทำงานของ engulfing นะครับ ทางที่ดีก็ใช้ร่วมกับเทรนนะใช้ร่วมกับเทรนก็จะ มีประสิทธิภาพ นะครับ สิ่งที่ผมพยายามจะ บอกกับทุกคนเนี่ยก็คือ เราเองก็ต้องมีความมั่นใจในทางที่เราเดิน นะครับ ต่อมานะครับเป็นเรื่องของการ break out นะครับ break out เนี่ยจะใช้กับเรื่องของแนวรับแนวต้าน นะครับ แนวรับแนวต้านซึ่ง อยู่ในหัวข้อแรกๆของการเรียนเลยนะครับ ก็ใช้กับแนวรับแนวต้านโอ้ด้านสีเดียวกันอีกก็คือแนวรับแนวต้านเนี่ยก็คือมันจะมีโซนที่กราฟวิ่งนะครับ มีโซนที่กราฟวิ่งเป็น2แนวเนาะ แล้วก็เวลา กราฟทะลุไปทางไหนเนี่ยนะครับ เราก็มักจะตามไปทางนั้น นะครับ ส่วนที่ดีเนี่ยก็คือ เราเวลามันทะลุแล้วเนี่ย เราอย่าเพิ่งผลีผามตามนะครับ รอเขากลับมา test โซนตัวเองก่อนเป็นการ confirm นะครับว่าลงจริงนะเว้ยเฮ้ย ไม่ใช่พอตรงนี้ปุ๊บแล้วเข้าตู้มนี่ก็ลากไส้แตกเลยนะครับ นี่คือลักษณะการ breakout ที่ดีนะครับ คือเบรกแล้วก็ลงมา test แต่ ชีวิตจริงไม่สวยหรูอย่างนี้นะครับ บางทีมันก็ลงมา test ถึงนี่เลยแล้วก็ขึ้นไปนะฮะมันก็มี ครับอันนี้คือการทะลุกรอบโซนแนวรับแนวต้านต่างๆนะครับที่ อยู่ในชุดของการใช้เทคนิคชุดแรกๆเครื่องมือที่เราเรียนนะครับเราก็จะ เอามาประกอบกันจนกว่าจะเป็นความรู้ที่สามารถนำไปใช้ได้จริงเลยนะครับ คือสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย มันก็จะ ค่อนข้างครอบคลุมและพร้อมเทรด จริงๆมีแค่ความรู้พื้นฐานเท่าที่สอนมาทั้งหมดเนี่ยก็ เอาเข้าจริงกับเพียงพอแล้วแต่ว่าสิ่งที่มันต้องมีมากกว่านั้นก็คือการฝึกฝน นะครับฝึกฝนจนกว่าจะรู้จังหวะตลาด อันนี้คือกรอบราคานะครับสังเกตว่ามันจะมีกรอบราคาที่ผมตีไว้นะครับนี่คือตอนแรกที่ผมว่าเวลาเขาทะลุมาแล้วอย่าเพิ่งตามเนี่ยก็คือ รอดูก่อนว่า ถ้าเขากลับไปแล้วเนี่ยเขาเกิด price action sell หรือเกิด engulfing ที่ แท่งแดงชนะ แท่งขวาชนะแท่งซ้ายเนี่ย มาเป็น pattern มาปุ๊บเนี้ยเกิดอย่างนี้ขึ้นมาหนึ่งแท่งครับแท่งแดงๆเนี่ย เราก็ แนวโน้มที่จะลงต่อมันมีนะครับเป็นแท่งแดงขึ้นมาหนึ่งแท่งเลย แต่ก็นี่คือเขาขึ้นมาแล้วก็ไปต่อก็คือไม่กลับมา retest ตัวเองนะครับ สุดท้ายแล้วกราฟทำยังไง กราฟก็ไปเบรกข้างบนนะครับไปเบรกข้างบนทะลุไปเลย คือที่ผมพูดเนี่ยคือ เวลามันทะลุอ่ะมันต้องย่อมันไม่มี มันก็ขึ้นเลยก็มีแต่เรารอย่อดีกว่านะครับ รอย่อคือการ retest นะครับ retest ว่า ไปยังไงไปต่อได้ไหมนะครับก็คือการ retest ตัวมันเอง นะครับ เมื่อเขาทะลุไปแล้วนะ เมื่อเขาทะลุไปแล้วนะครับก็คือจบแล้ว แล้วแนวเนี้ยที่เคยเป็น แนวรับแนวต้านเนี่ยเวลามันทะลุไปเสร็จตรงนี้ก็จะกลับด้านเป็นแนวรับของเขาอีกทีหนึ่ง ว่า แนวเนี้ยจะเอาอยู่ไหมครั้งแรกเนี่ยเขาทะลุไปแล้ว ครั้งที่สองเนี่ยแนวนี้ก็ยังคงใช้งานอยู่นะก็คือลงมาเอ้ย ทะลุว่ะ แต่ว่าคนส่วนใหญ่จะเข้าที่จุดนี้ซึ่งจริงๆแล้ว ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ถ้าทุนไม่หนานะครับ หรือว่าไม่เข้าใจโครงสร้างตลาดจริงๆเพราะว่าสุดท้ายอ่ะกราฟจะขึ้นไปย่อขึ้นไป test ก่อนอันนี้คือเป็นเรื่องพื้นฐานของราคานะครับที่เกิดขึ้น นะครับเขา retest เสร็จเขาก็ ลงต่อมาเนี่ยไหมพอเขาทะลุอันนี้ก็คือเส้นเดิมเนี่ยคือรับต้านเนี่ยมันตรงนี้แหละเนี่ยรับต้านมันก็แบบ เป็นแนวที่มีนัยยะสำคัญแต่ก็ไม่ได้เป็นตัวบ่งชี้ว่ามันจะขึ้นหรือลง พอเขาทะลุเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มาดูทรงเลยเอ้ยมัน retest ว่าวะ มันจะทะลุไปหรือไง สุดท้ายเนี่ยพอดูดีๆนะ พอเขาทะลุนะครับเห็นว่าเขาทะลุเนี่ยมันก็ เหมือนกันจะมีคนที่เข้า sell จุดนี้เยอะมาก นะครับ สุดท้ายเขา ก็มา retest เส้นนะครับ สังเกตว่าจะเห็นเห็นไหม PA engulfing ขวาชนะซ้ายชุดที่ 1 ชุดที่ 2 นะครับ แล้วเขาก็ลงนะครับ นี่คือการใช้ breakout จบแล้วนะครับสำหรับการใช้ indicator พื้นฐาน ถ้าท่านใดสงสัย indicator ตัวไหนว่าใช้งานยังไง พวก Sto MACD RSI RSI คู่กับ MACD อะไรเงี้ยนะครับ ที่อยากหาความรู้หรือว่าอยากหาความมั่นใจเพิ่มเติมว่าตัวเองเข้าใจถูกไหมเนี่ย ก็สามารถเข้ามาพูดคุยหรือสอบถามกันได้ครับ